สวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มาแค่เปิดอีหยังมันสีงามแท้พี่น้อง โอ้ ไม่เป็นไร อุ้ยดกเนาะพี่หน่อยเนาะ อ้าคือดกคักแท้ สีสวยมากเลย ดกมากเลย เบิ่งพี่น้อง สีอองตองมันอร่อยไหมเนี่ย มันแกนดีมันบ่
เอาไปเนี่ย
อยู่ติดบ้านแม่ยายน้อยนะเนี่ย ว้า ค่อยร้อนโอ้โหสีมันสวยเนาะดอก สองต้นพี่น้องดกคักดกแน่เบิ่งบักแอปเปิล พูดล่ะ ดกอีหลีอีหลอ ดกคักพี่น้องเอ้ยพูดล่ะเฮ้ย เจ้ามาดกคักแท้ วันนี้เอาแอปเปิลมาอวดอ่ะพี่น้องมังหัน
ก็อยู่
มังหันเอาบักแอปเปิลมาอวดอันนี้คือบักพรุนแม่นบ่พี่พี่วัด
คุณ
ลูกพรุนนะจ๊ะ
ลูกคุณ
เฮ้ยดกคักปีนี้พี่น้องเอ้ย ดกอีหลีอีหลอ เพิ่นเก็บแล้วเก็บอีก
เก็บแล้วเก็บอีก
เก็บขายกระป๋องนั่น
อืม
หวาน หวานอยู่เลย
อืม งานสั่งจ้ะ
พุ่น
งานสั่ง
พุ่นผู้ผู้ขึ้นอะไรวะ
อืม ดก
ดกดกคัก
อืมดกแห้ง เดี๋ยว งาแดงๆสุกๆฉ่ำๆ
แล้วเอาเก้าอี้มาขึ้นพี่น้อง มาดูมาดูกัน แบบ งากองเลย
ซุปีก็บ่ดกปานนี้ดอกมีปีนี้ล่ะ
ดีนะมันจับเบิดเนาะ
ตะพัด ตะพัดเป็นต้นมา
ดีนะมันจับเบิดค่อยว่า
มันนั่นช่วงนั้นมันฝนตกพอดีอะว่าจำได้บ่ที่มันตกแรง
เออแล้วพี่ไก่มันเพียเพียกินมันเนาะ
ๆแม่นฝนมันตก
จนว่าอัน ต้นเปียกห่มมันแหม
อืมแม่น เปียกบ่แม่น
ปีนี้โอ้โหพี่น้องเอ้ย เบิ่ง อันนี้บักผู้มุนเหลืองพี่น้องมันหวาน หวานอย่างเดียวเลยนะจ๊ะ
หอมหอมเนาะแซ่บอยู่
หวานแซ่บอร่อยจ้ะ พี่วัดขอว่าจะว่าขืนทั้งพี่พี่ยังมันอันนี้
อ๋อจั่งซี้ก็ หลาย
มันไอ้นั่นอ่ะ มัน
ข้อยเอาออกให้มัน
เหลืองอ่ะ
บ่หนักกันแหม
อ๋อเหรอ
นี่มันก็เหลียงคือกันตัวเจ้ามาเบิ่งก่อนเด้อ
เบิ่งพี่น้องเด้อ โอ้ยคักขนาด มันเหลืองไว้เบิดเหรอเดี๋ยวมันสุกสิเบิดเหรอพี่น้อง
อืม
กินท่านกับท่าน ไม่ซั้นแล้วมันจะหล่น อันมันหลายหลายนกกะอันบ่มากินเนาะ
มันเบิดน่ากินพร้อม
มันเลย ค่อยเบื่อแล้วมันวะ อืมพี่น้องโอ้ยบัก ลูกพรุน
ปีปีนี้หมากอันใหม่มันดกมันก็เลยบ่อึดแนวกิน
เก็บไปขายเอาไปว่างขายอันใส่ตะกร้าขายอันน้ำกันกับเห็ดซะบ่หึพุ่นแหละ
เอาไปแหม ข้อยบอกเจ้าอั่นเฮ็ดอันหม้อง
<laughs> เบิ่งพี่น้อง อันนั้นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดข้างดีดีของข่อยข่อยละจักหญ้าจักอันนั้นหกไปเบิดเอาโลดเบิ่งบักอื้อเพิ่น เป็นจังใดพี่น้องได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหน่วยพุ่นตัวพี่ว่า เจ็ดหน่วยกับข้างพี่ โอ้ยทางเพิ่นเฮ็ดดีคักพี่น้องเด้อ ทางใต้กระปลูกอีหยังก็ได้ตัวนี่
โอ้
เบิ่ง
นั่นลงอื่นแม่น่ะเออบักซุกินี่พอเก็บไปเด้อ
บัก มันฝากเก็บหรือเพิ่น
เจ้าเจ้าเบิ่งบักแตงข่อยหน่วยกล้วยข่อยแหม
เบิ่งพี่น้อง เพิ่นบอกว่า บักอันอันข้าวโพดพันเตี้ย
ก็โคตรแคะ
ข้าวโพดแคะว่าสันเห็นอยู่ในอันเขาโฆษณาอยู่
ตบหัวซะ คุณโฆษณา
ข้าวโพดท่วมหัวสร้างพี่น้อง สูงก็หัวสร้างพุ่นล่ะเว้าซื่อๆซะ
มันก็เป็นฟัก
มันสิแคะจั่งใดข่อยถามข่อยเห็นอยู่ในเฟซบุ๊ก
อันนี้ก็ว่าอั่นอิหยังเกาะ
อืม
บักเขียกินดา
ข่อยเห็นอยู่ใน เฟซบุ๊ก
มาเบิ่งเขียกินดา
โอ้ยเจ้าสุกแล้วตัวนี้
อืม
ดูดูดูพี่น้องโอ้ยบักเขียบักหยังเพิ่นก็ได้มึงเนี่ย
อืม
มันสุกแล้ว โอ
ยอดบักเอือ้
ป๊าดยอดบักอื้อ โพดโพถือยกขึ้นกันนะยกมัน
เหลี่ยมตา
ยกป๊าดยกยอดมันขึ้นจังซั่นโอ้ยพูดล่ะ
เอาซั่น เอาสิไปเก็บบักแตงให้
โอ้ยสิไปเก็บยังไงอยู่ในรถก็มีอยู่นั่น
อันอันนี้บักแตงตำมันหน่วยใหญ่
เบิ่ง อันนี้บักเขียอันที่เขาอันบักเขียเมืองไทยเอามาจากเมืองไทยน่ะพี่น้องเอามากะแต่ว่ามันเป็นบักเขียที่แบบว่า
เพิ่นว่าบักเขียกินดา
ที่เพิ่นเอาไปปาดใส่ยำใส่ข้าวผัดจังซี่แม่นบ่เฮ้ยตอนข้อยเห็นน้ำร้านน้ำหยังแหม
แม่น
ข้อยละงึดแต่ข้าวโพดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ทั้งเจ้าคือสูงคักแท้พี่ว่าทั้งข่อยมันคือบ่สูงปานนี้
ข้อยก็ยังว่าอั่นอัน อันนี้แค่อิหยังมานั่นคักแท
มื้อเจ้าเห็น้ใน เฟซบุ๊กบ่พี่น้องเพิ่นเสียมาโฆษณาบักไอ้ ไอ้ที่ว่าข้าวโพดสีขาวแม่นบ่พี่ว่า
ก็โคตรแค่
ข้าวโพดแคะอีหยังเพิ่นน่ะ
อันที่มันหลายๆฟักซ้อนกัน
แม่น ที่อันฟักเพิ่นสิแบบ สั้นๆแม่นบ่
สั้นๆแม่น
เอออันสั้นสีขาวเป็นจั่งใดพี่น้อง ท่วมหัวสร้างพี่น้อง พุ่นล่ะ จั่งใดจั่งว่าแคะ ข้อยมางึดแท้บัดทีนี้
อันนี้บักแตงตำ
จะแม่นตั๋วกันคักเนาะ โอ้
บักทั่วเจ้าได้เก็บไปนี่ตำบ่
บ่บ่ไม่เก็บค่ะ
พุ่นน่ะ แตง
ของข้อยพอได้ป๊าด
บักแตงมันเป็นคือบักแตง
อันนั้นก็สวยแท้
เกรินโคนน่ะบ่
บ่
อะ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
เอ้าสลัดเจ้าคือเป็นอันนี้ไว้แท้
เอาไปตำ
มันมันคมบ่เลยวะ
เป็น ผมแล้ว
หอนแห้งพี่น้องเอ้ยเบิ่งหมกพริกบักพริกกินดาเพิ่นเป็นหน่วยเสย
เจ้ามาเบิ่งบักพริก
เออแปลกมากเลยทำไมของค่อยไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ
เพียดอกไม้ข่อยพอดีเลยจะมาเบิ่งดอกไม้
โอ้โห
อันที่เห็นเจ้าว่าของเจ้ามันบ่ขึ้นเจ้าเบิ่งมากันปะ
อุ้ย เจ้าตัดออกบ่
แม่น
โอ้ยขอยว่าสิเก็บเอาจักหน่อยอยู่แหม
ไปเด็ดออกนะ
โอ้ยดูดอกทานตะวันพี่น้องวันนี้แดดมากจริง
มีต้นเดียว
โอ้โห
เจ้ามาเบิ่งหมากพริกปาปริก้าพุ่นน่ะบักเขียนแล้วเบิ่งเขียข้างกบมันกำลังเป็นดอก
เบิ่ง แล้วบ่มีหม่องว่างพี่น้องของเพิ่น โอ้ยปลาบักเขียเพิ่นเคยเห็นบ่
เจ้าเบิ่ง ข่อยได้เอาไม้ค้ำไว้มันหนักหลาย
อืมบักพริกหวานบ่นี่
อือ เจ้าเบิ่งพุ่นดอกไม้ข่อยที่เจ้าว่าของเจ้าบ่เป็นนี่ล่ะมันเป็นสีจั่งซี้ล่ะผสมกันเออ
โอ้โห นี่เหรอ ของเพิ่นคือแตกว่ะเจ้าเอาหยังหดมัน
บ่มีหยังเลยของฮอดบ่รดน้ำ
โอ้โหของเขาสวยอะพี่น้อง ดูผักเขาสิ
แม่เจ้าผักบุ้งผักบุ้งไปกินกับตำบักแตงบ่
สละ เจ้าสิเอาผักไปเอาแนวเอาในมันติ
ฮะ
เจ้าสิเอาในมันติบักผักนี่
บ่แล้วจะข่อย
เกินโค่นพี่น้อง
เจ้าจะเอาบ่เกินโคน
โอ้โห แม่ โอ้ยเสียวไปหยังหื้อหลัง
เจ้าเบิ่งดูผักบัวอี
โอ้โหผักเขา
เกเน่าไม่ข่อยมันเน่าน่ะ
นี่ข้างคอนก็เกินพ่อได้เก็บกินแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
อิหยังวะของข่อยเฮ็ดถิ่มเฮ็ดทุ่มพด
บักบัก บักทั่วเจ้าได้อันนั่นไปเบิ่งต้นนี่เหรอเจ้าเก็บนี่
โอ้มันสิได้เก็บขายอีกเหรอตัวพี่บาทนี่
เจ้าเก็บเจ้าเจ้ามีกินบ่
มีเหรอเนาะว่ามียังไง
อืมบ่มีก็สิเก็บ
ไม่เก็บนะคะไม่เอาค่ะไม่เอา
ผักบุ้งเจ้าเอาผักบุ้งไปกินกับตำบักหุ่งบ่ตำบักแตง เอ้าเอสิเก็บให้
เก็บยังอีกมันยังบ่มีถุงใส่อยู่
ผักบุ้ง
โอ้โหบอกมาละเพิ่นก็เหลือหลายอยู่ตัวนี้
มันบ่มันบ่หน่วยบ่งามเด้เจ้าว่ามันเป็นจั่ง
โอ้บักเขียเพิ่นก็ได้พี่น้องนี่แหละก็ได้กินแล้วเด้อนี่บักเขียก็เลย
อืม
ขอบคุณหลายๆป้าดผักแพรวทำไมมันแตกดีงามจังนั่นน่ะ
ขอบคุณคือกัน เอาบ่
บ่
เอาบ่
เอาไปหยัง
บ่ลาบติคือว่าซื้อเนี่ยมา
ซื้อเนี่ยก็อยู่ในฟีดบ่มีหมู่
บ่
บ่มีหมู่ไปยังสิกิน เบิ่งว่าเขียเพิ่น
ก็มื้อใดพี่น้อยไปหาหมู
อ้าวบักเขียเตี้ยมันคือมีหลายสีแท้อยู่อะ
หึ
สีเหลืองก็มี
แม่นสีเหลืองกับสีแดง
มันอร่อยไหมสีเหลืองอะ
ข้อยไปตำบักหุ่งแซ่บอยู่เด้อล่ะหวาน
ว่าสัตว์
มันบ่หวานดอกแต่มันก็ส้มดีอยู่
เอาพี่น้อง
เอาบ่ผักแพรวมาสิเก็บให้
ข่อยฮ้อนแห้ง โอ้ยเบิ่งบักกันอันนี้คือมีต้นเดียวคือแตกดีแท้มาแต่ใส่พันธุ์เนี่ย
อิหยัง
ทานตะวันนี่
มันหล่นมันเกิดมาแต่ไส
อ๋อฮะ
ว่าอิหยัง
เบิ่งแน่บักพริกเพิ่นพี่น้องกากสากอยู่บักพริกกันกินดาบ้านเฮานี่ล่ะ
เขาสิเด็ดอัน
ของข่อยบ่เป็นหน่วยเพียลงอีกต่างหากโอ้ย